ผมเฮียชาไทรถแห่นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูเสี่ยอาร์มกับเสี่ยเอ็มว่าทำอะไรกันอยู่ครับ
สวัสดีครับ จุงกะ สวัสดีครับ
ปืด
อ่าตอนนี้ก็อยู่กับผมเอ็มครับผม
ทำไมจุงกระสวัสดีเออไม่ใช่
นะครับ
อันนี้ของเมื่อกี้ของเสี่ยเอ็มนะครับ สวัสดีครับผมเสี่ยอาร์มไทรถแห่นะครับ หรือเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับเสี่ยอาร์มไปเรียนกับบอสโจเป็นไงครับ
อ่าความรู้สึกนะครับที่ได้เรียนกับบอสโจนะครับผมผมก็ได้เรียนครบเดือนแล้วนะครับ พอดีนะครับความรู้สึกก็บอสโจนะครับให้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมแล้วก็ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งวิชาต่างๆ มากมายนะครับ ผมก็จนทำให้ช่องผมนะครับ เข้าสู่ผู้ติดตาม 40,000 subscribe แล้วนะครับ ผมภายในระยะเวลา 1 เดือนนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าอีหลานเนาะฝากช่องให้วันเดียวครับขึ้น
ครับอ๋อ
20,000 เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมมากับเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มพอดีมานอนเล่นที่บ้านนะครับ เพราะว่าไปทำคลิปกันมานะครับกินปลาลำตะคองก็ฝากพี่น้องนะครับ ไปอ่ากดดูด้วย <laughs> นะครับอ่ากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็เสี่ยเอ็มนะครับจะบอกความรู้สึกครับ JO2 ผมจะเป็นรุ่นแรก JO1 นะครับ ส่วนเสี่ยเอ็มจะเป็น JO2 นะครับและเป็นประธานด้วยนะครับ พี่น้องประธานประธานหยองนะครับผม
ประธานดอง
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจมนะครับว่าหลังจากไปเรียนเป็นไงบ้างนะครับผม
ครับผม โอเคครับ
ครับจุงกะสวัสดีครับ ผมเสี่ย MJ O2 Official ครับผม หลังจากที่ได้ไปเรียนกับบอสโจนะครับผมก็ได้คือแบบเราได้ใกล้ชิดกับคนที่สำเร็จ แล้วได้แนวคิดต่างๆ ในการทำคลิปแล้วก็การแบบจัดการเวลานู่นนี่นั่น แล้วก็ผมได้ความรู้เทคนิคต่างๆ ในการทำ YouTube เนี่ยในในส่วนที่ผมไม่เคยทำอย่างการสร้างตัวตนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การตั้งชื่อคลิปเทคนิคต่างๆ ได้เยอะครับ
ตอนนี้เปิดสร้างได้ไหมเฮียอันนี้เปิดสร้าง
แล้วก็ได้เพื่อนด้วย ตอนนี้เปิดสร้างรายได้แล้วครับ สร้างมา
อ่าได้กี่วันละ
สองอาทิตย์กว่า ยังไม่ถึงเดือน
เปิด สร้างรายได้สร้าง
อ่าสร้างรายได้ได้ประมาณ
กี่วัน
สี่วัน
สี่วันนะครับผม
สี่วันครับพี่น้องครับ
แล้วสร้างช่องประมาณแค่สองอาทิตย์เอง
สองอาทิตย์กว่าครับผม
เปิ ด
สุดยอดมากนี่คือ
มาแรงแซงทางโค้ง
ลูกศิษย์อาจารย์บอสโจครับผม
อ่าอาจารย์นะครับ มาครับแล้วก็ส่วนผมนะครับ
ใช่
ลูกศิษย์อุ๋งอิง
นี่ มีคาถาด้วย
เออมีคาถาองอิงโอมองอิงองอิงองอิง
อ่าโอมงยิง
อืม
เพียงตึง
เพียง แหม
ดึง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 
ปัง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 ครับผมฝากช่องเฮียชาไทยรถแห่ด้วยครับ
ปังปังครับ ฝากช่องเฮียชาไทยรถแห่ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับผมแล้วก็เฮียชาก็จะมีคลิปของไทยรถแห่ให้ดู
ใช่การทำงานแต่ละวันเนาะ
ครับผมอาจจะกล้องอาจจะไม่ชัดแน่ชัดแน่นะครับ ก็ฝากพี่น้องสนับสนุนเฮียชานะครับโดยการ
ครับจะได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่
ใช่ใจมีด้วย ตอนนี้นะครับอ่ากาบก็หลุดออกมาจากกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เคสก็หลุดไปคนละทางนะครับ ผมแล้วก็ส่วนจอนะครับ ตอนนี้อยู่อ่าแตกอยู่กับคนหลุดออกมาจากเครื่องนะครับ
แดก
ไปอยู่อีกข้างหนึ่งแล้วนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามเฮียชานะครับ ดันให้เฮียชาเปิดสร้างรายได้ได้อีกรอบนะครับ จะได้ดูเบื้องหลังของการกลับมาของเฮียชาไทรถแห่ครับอ่ะจะจะจบคลิปยังเฮียชา จะพาไปดูอะไรไหม
อ่า ก็
วันนี้ทำอะไรกินนี่
อ่าวันนี้ก็ไปทำภารกิจทำต้มปลาต้มอะไรให้
มีภารกิจตลอด
ให้
เออเนี่ยพ่อ
เลยอะ
เสี่ยอามนะครับ
ครัวไทยรถแห่
มีภารกิจด้วยเขาจะ
อ่าก็
เออมีภารกิจ
เป็นทรงทหารไปแล้วอ่ะเออ
ก็
เออ
ทรงทหารครับ
เดี๋ยว
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่ระบบเสียงระบบเสียง
นี่ระบบเสียงเสียงเก้า
ทีม sound อะไรแต่นะครับผม
นี่ครับนี่ครับเกมซาวนะครับ
เออระบบเสียง
ตอนนี้ซ่องกำลังมาเรื่อยๆครับ
อ่าซ่องกำลังมา
เฮ้ยช่อง
เอา
ไม่แก่นี่ช่องเกมซาวก็กำลังมานะครับ ก็ตอนนี้กำลังพูดคุยนะครับ เมาส์มอยหอยสังนะครับ ผม แล้วก็เฮียชาทำอะไรทำอะไรกินวันนี้
ก็วันนี้มีอ่าต้มปลานะครับ
ที่บ้าน
ต้มปลาแล้วก็ปลาเผา
แล้วเนี่ยที่ที่บ้านเนี่ยที่
อืม
แล้วก็กลับมาที่บ้านก็ทอดปลานะครับ
บ้าน
ทอดทอดปลานิล
ทอดปลา
เอาพูด
อ๋อเฮียชา
สูตร
มาไม่เห็นภาพต้องพาไปดู
เออต้องพาไปดูดิ
เออ
ครับสูตรเด็ดครับ
ไป
จัดไป
พาไปดูว่าทำอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวไปดู ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะครับ
อ้าวจัดไป
เอาไปก็ต้องไปดูอะ
เออดูคลิปเลยดู
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
เออพาไปดู
อ่า
เหลือวิญญาณเนี่ยเออตรงมาวันหน้าหยิบ
วันนั้น
ผู้จัดการ
อ๋อมึงเป็นผู้จัดการดิมึงเห็นผู้จัดการมันเหี่ยวไหม
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
เรื่องงานเรื่องยากได้เงินเดือน
ปลาทอด
เออจ้าดูเที่ยวปังปัง
นะครับวันนี้ก็ปลาทอดนะครับ ที่ทอดไว้แล้วก็ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมานี่ทำน้ำจิ้มราดพริกนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง จะมีคลิปใหม่ ๆ ให้ดูอีกนะครับ กด subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียชาไทรถแห่นะครับ ช่วยกัน แชร์ช่วยกันไลค์ด้วยนะครับ